อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า World of Stands กันอีกเช่นเคยนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะคุณผู้ชม
อืมก็ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม
อ่ะใช่นะคะก็ในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิว Stand ทั้งหมดของทางแบบ World of Stands นั่นเองว่าจะมีอะไรบ้างแล้วก็ไอเทมเนี่ยจะมีอะไรบ้างในแบบนี้นะ โอเคสำหรับในส่วนของแบบ World of Stands เนี่ยจะมี Stand ที่อยู่ตอนนี้นะ มีอยู่ด้วยกันสี่ตัวก็จะมี The World Star Platinum Sticky Fingers แล้วก็ Magician's Ray นั่นเอง แต่ว่าไอ้เจ้า Stand สี่ตัวนี้เนี่ยจะมีแบบ Shiny ด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็ในส่วนของไอเทมเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันสามอย่างก็คือ Stand Arrow หรือว่า Stand Arrow ธนูธรรมดาเลย Logaga Fruit แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็น Shiny Arrow นั่นเอง ซึ่งมันจะมีแสงออร่าประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี้ อ่ะโอเค ประมาณนี้เลยเนาะนี่เลย มาเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิว Stand ทั้งหมดเลย แล้วก็จะบอกข้อมูลด้วยนะคะว่าในส่วนของ Stand ตัวนี้เนี่ย damage จะประมาณเท่าไหร่นั่นเอง โอเคสำหรับในส่วนของตัวแรกก็คือ Star Platinum นั่นเอง แต่ว่าเป็น Star Platinum แบบ Shiny นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ โอเค นี่เลยคุณผู้ชมนี่คือ Star Platinum แบบ Shiny นั่นเองนะคะ ตัวมันจะเป็นสีทองนั่นเองประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม อ่า เดี๋ยวเราจะเอาตัว dummy ดูนิ่งๆแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกในส่วนของสกิลของมันก่อน กดไปที่ค่า Mastery เลย เดี๋ยวดูซิ Stand อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรต้องเสีย Robux นะคุณผู้ชม ค่า Mastery ก็ประมาณนี้เลยเนาะ สกิลแรกเลยเนี่ยก็จะเอ่อเราตั้ง keybind ไว้ประมาณนี้ตามเริ่มต้นเลยเนาะ สกิล E เนี่ย damage จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ cooldown สิบ นั่นเอง สกิล R damage สิบ cooldown แปด นะคะคุณผู้ชม สกิล G damage สิบสอง cooldown สิบสาม สกิล C เนี่ยก็จะเป็นการ teleport นั่นเอง cooldown จะอยู่ที่แปด damage ห้า นะ สกิลหยุดเวลาสกิล X เนี่ยจะมี cooldown อยู่ที่ แปดสิบ วินาที สกิล V เนี่ย cooldown จะอยู่ที่ สี่สิบ แล้วก็ damage ยี่สิบห้า นั่นเองประมาณนี้เลยเนาะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้า Star Platinum นั่นเอง โอเค เป็นแบบ shiny ด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยนะคะ สกิล E อ่ะโอเค ประมาณนี้เลยเนาะลบ ศูนย์จุดสี่ หนึ่ง โอเค ประมาณนี้เลย ต่อมาสกิล R อืม ประมาณนี้เลยค่ะลบ สิบจุดห้า damage สกิล G อ่ะประมาณนี้เลยเนาะ ลบทีละ ศูนย์จุดสองเก้า นั่นเองคุณผู้ชม อืม ประมาณนี้เลย ต่อมาจะเป็นสกิล C จะเป็นการ teleport นะคะคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้ สกิล X เป็นหยุดเวลา โอเค ประมาณนี้เลยเนาะ หยุดเวลาไว้ โอเค ตรงแถวข้างล่างเนี่ยจะมีบอกด้วยนะคะว่ามันจะหยุดเวลาถึงกี่วินาทีประมาณนี้ แล้วก็สกิล V เนี่ยดูสิ อ่ะประมาณนี้เลย เออ หยุดเวลาแล้วก็ต่อยอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้คือสกิล V เนาะ อืมโอเค ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม มาต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวในส่วนของ Stand ตัวต่อไปเลยละกันนะคะดูสิว่าเราจะได้เป็นตัวอะไรมาเนาะอ่ะโอเคทุกคนตัวต่อไปเลยเนี่ยก็จะเป็น Sticky Fingers นั่นเอง ซึ่งเป็น Sticky Fingers แบบ Shiny นั่นเองนะคะ ตัวของมันจะเป็นสีเขียวๆตัวนี้เลย โอเค ในส่วนของ Sticky Fingers ตัวนี้เนี่ยไหนดูของสกิลหน่อยสิ สกิล E damage จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม cooldown เก้านั่นเอง สกิล R damage สิบ cooldown เก้าเนาะ สกิล G damage สิบ cooldown สิบสี่ นั่นเอง อันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเลเวลศูนย์ทั้งหมดเลยเนาะ สกิล C damage จะอยู่ที่ สิบสอง cooldown สิบสอง สกิล X damage แปด cooldown สิบห้า สกิล V จะเป็น damage ยี่สิบห้า แล้วก็ cooldown สามสิบสอง นั่นเองนั่นนะก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ มาเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวเลยเพราะว่ามันมีหลายตัวมากเลยนะคะคุณผู้ชม โอเค สกิล E ก่อนเลย อ่ะประมาณนี้ลบทีละศูนย์จุดสามสี่เนาะ โอเค ต่อมาสกิล R อืม ประมาณนี้เลย ต่อยเข้าไป สกิล G เนี่ยดูสิ อ่ะประมาณนี้ เออ โอเค ประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ต่อมาสกิล C เป็นการทำอย่างนี้ แล้วก็ teleport โดยการใช้ ดับเบิลยู เอส ดี บนคอมนะคะคุณผู้ชม นี่ แล้วก็เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนเนาะ แต่ว่ามันก็มี cooldown อยู่ เช่นกัน มีขอบเขตของมัน ต่อมาจะเป็นสกิล X ใช่ไหม ขออนุญาตลองดูหน่อย มันทำอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตต้องลองอีกสองรอบหนึ่ง cooldown สิบสามวิเนาะ เดี๋ยวเรารีวิวสกิล V กัน อืม โอเค นี่ประมาณนี้นะ อันนี้คือสกิล V นะคะคุณผู้ชม นี่นี่เออ เออ บอกเลยว่าในส่วนของแบบนี้เนี่ย ออกแบบสกิลได้สวยมาก เดี๋ยวขออนุญาตลองดูสกิล X อีกสักรอบหนึ่งนะคุณผู้ชม โอเค ทำท่าอย่างนี้เหรอไหนดูซิสกิล X มันทำอะไรได้บ้าง อันนี้ค่อยไม่ค่อยมั่นใจนะคุณผู้ชม สกิล X จะทำการ post ที่ after counter อ๋อ จะเป็นสกิล counter นั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของสกิล X ก็ถือว่าได้อยู่นะ โอเค ประมาณนี้เลย ต่อไปเดี๋ยวเราไปรีวิวสกิลที่ สาม ตัว stand ตัวที่ สาม กันเลยเนาะ โอเคนะคน stand ตัวที่ สาม เลยนะก็คือ Sticky Fingers แบบธรรมดาเลย ซึ่งในส่วนของค่า Mastery เนี่ยเหมือนกันเลยนะคุณผู้ชมแบบ Shiny กับแบบไม่ Shiny นะ นี่เหมือนกันเด้เลย ประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ถามว่าแตกต่างไหม อันนี้คือยังไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็สามารถบอกได้นะว่ามันมีความแตกต่างอะไรเล็กน้อยหรือเปล่า แต่ว่าพวก damage damage อะไรของมันเนี่ย มันพอๆกับไอ้เจ้าตัวที่เป็นแบบ Shiny เลยนั่นเองนะ โอเค ในส่วนของสกิลเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนั่นเองนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ อันนี้จะเป็นสกิล E นั่นเอง ลบเท่ากันเลย สกิล R เหมือนกันเด้เลยคุณผู้ชม เหมือนกันทุกอย่างเลยเนาะ ดามง damage cooldown คือเท่ากันหมดเลยนะ โอเค ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม ให้รีวิวประมาณนี้เลยเนาะ เพราะว่าสกิลเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลย อ่ะโอเค อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะคุณผู้ชม นี่ โอเค ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรารีวิวสกิลให้หมดเลยละกันนะคะคุณผู้ชม นี่สกิล V มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมก็ไม่เปลี่ยนแค่ในส่วนของสี stand นั่นเอง น่าจะบ่งบอกถึงความระดับความหายากเฉยๆนะ แต่ว่าถามว่า damage หรือว่ามีอะไรต่างๆไหมตอนนี้คือยังไม่เห็นนะคุณผู้ชม โอเค สกิล X counter ก็เหมือนกันเด้ โอเคปะเดี๋ยวเราไปรีวิวในส่วนของสกิลตัวที่ สาม กันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมโอเคทุกคนมาเราจะมารีวิวไอ้เจ้าตัว Magician Red กันต่อเลย อันจะเป็นแบบธรรมดานั่นเองนะคะคุณผู้ชมนี่สำหรับในส่วนของไอ้เจ้า Magician Red เนี่ยเราได้เป็นตัวแรกเลยเนาะที่เราสุ่มมาจากไอ้เจ้าแบบนี้สกิล E damage ศูนย์จุดสามห้า cooldown สิบ นั่นเองนะคะสกิล R damage จะอยู่ที่ สิบ cooldown สิบ เนาะสกิล G damage สิบสอง cooldown สิบสาม นั่นเองสกิล C damage จะอยู่ที่ สิบ cooldown สิบสกิล X damage ศูนย์จุดแปด นั่นเอง แล้วก็ cooldown สามสิบ นั่นเอง ในส่วนของไอ้เจ้าตรงนี้นะเขาบอกว่าจะทำการเพิ่มในส่วนของ damage แปดเปอร์เซ็นต์ด้วยสกิล V cooldown จะอยู่ที่ สามสิบ damage ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ก็ในส่วนของสกิล X จะทำการสร้างวงแหวนออกมาใช่ไหมโอเค มาเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวสกิลทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะสกิล E ก่อน มาสกิล E เป็นการพ่นไฟนะคุณผู้ชมถ้าทุกคนจำได้นะ โอเค เสร็จแล้วจะมาสกิล R เลย อืมโดนไปสิสกิล G อ่ะประมาณนี้เลยนะสกิล C ล่ะเป็นยังไงเอ่ย ขอดูหน่อยนะคุณผู้ชม โอเค อุ้ยหายไปเลยแฮะ อ่ะไปไหนแล้วอ่ะอ๋ออยู่นี่เองคุณผู้ชม หาอยู่แต่เป็นสกิล X อืมประมาณนี้เลย โอเค ถือว่าได้อยู่นะ แล้วก็สุดสกิลสุดท้ายจะเป็นสกิล V เนาะ นี่นี่ อืม ต้องยอมรับเลยนะคะว่าแบบนี้เนี่ยสกิลสวยมากในส่วนของ Stand เนาะ โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของ Magician Red แบบธรรมดานั่นเองคุณผู้ชม อ่ะทุกคนเราก็สุ่มได้เป็นในส่วนของ Star Platinum แบบธรรมดาแล้วนั่นเอง ในส่วนของพวกสกิลเนี่ยก็เท่ากันกับไอ้เจ้าตัวที่เป็นแบบ shiny นั่นเองนะคะคุณผู้ชม เหมือนกันเด้เลย โอเคนะ มาตัวนี้ก็สามารถอัปเกรดได้นะคะคุณผู้ชม เฮ้ย เสียงอะไรเอ่ย ไม่มั่นใจนะคะว่าเสียงอะไรเนาะ โอเค ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม ถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ สกิล E เหมือนกันเด้นี่ประมาณนี้เลยนะ สีม่วง สกิล R โอเค สกิล G อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เออ โอเค โดนไปสิอืม เรียบร้อยฮะ ต่อมาสกิล R C ประมาณนี้เลยเนาะ Dash Teleport เหมือนกันเลย แล้วก็สกิล X นะฮะ หยุดเวลา แล้วก็สุดท้ายจะเป็นสกิล V นั่นเอง โอเค ต้องรออันนี้ก่อนเนาะ แล้วก็สกิล V อ่ะ ประมาณนี้เลยนะ โอเค ต่อยรัวๆเลยคุณผู้ชม ประมาณนี้เลยเนาะ ก็จะไม่แตกต่างกันกับที่แบบเป็น shiny เท่าไหร่ อ่ะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราไปรีวิวสกิลต่อไปกันเลยดีกว่าของ Stand ตัวต่อไปเลยเนาะ โอเคทุกคนตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็น The World นั่นเอง ซึ่งเป็น The World แบบธรรมดาเนาะ ไม่ใช่ shiny สำหรับค่า Mastery เนี่ย สกิล E Damage ศูนย์จุดสี่ cooldown สิบ เนาะ สกิล R Damage แปด cooldown แปด นั่นเอง สกิล G Damage ยี่สิบเอ็ด cooldown สิบเอ็ด นั่นเองเนาะ Damage ห้า cooldown แปดสำหรับในส่วนของสกิล C อ่าอันนี้จะเป็นสกิล X นะ cooldown แปดสิบ เป็นสกิลหยุดเวลาเนาะ สกิลสุดท้ายจะเป็นสกิล V Damage ยี่สิบห้า แล้วก็ cooldown อีก สี่สิบ นั่นเองคุณผู้ชม ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นบอกในส่วนของการเคลื่อนที่แบบชนิดของการเคลื่อนที่เนาะ ประมาณนี้เลยนะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวดูซิสกิล E อ่ะประมาณนี้เลยเนาะ ต้องกดค้างไว้นะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของสกิล E เนาะ โอเค สกิล R ต่อยหนัก อืม ประมาณนี้เลยสกิล G นี่นี่ อ่ะท่านี้ที่คุ้นเคยนะคะ ดูดเลือดมาให้กับเราเนาะ เออ โอเค skill ต่อมา skill C อ่ะเป็นการอันนี้ teleport skill X มันหยุดเวลาซาวารุโต้นั่นเองคุณผู้ชม โอเค ต่อมาก็เดี๋ยวรอ cooldown นะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น skill สุดท้ายจะเป็น skill V นั่นเอง อ่ะ ประมาณนี้เลยเนาะ นี่ อ่ะ ประมาณนี้เลย อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่บอกในส่วนของไอ้เจ้าแบบนี้ว่า เออ มันมี Stand บางตัวนะคะที่มันเป็น skill เฉพาะของมันอย่างเช่น ถ้าเลือดในส่วนของ monster เนี่ยเหลือเท่านี้เนี่ย skill ของมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเองก็ต้องขอขอบคุณด้วย แต่ว่าในส่วนของคลิปนี้อาจจะต้องยังไม่ได้รีวิวนะคะ ขออนุญาตทำการรีวิวพวก Stand ทั้งหมดก่อนเนาะ ในแบบนี้นะก็สำหรับใครที่อยากจะแบบว่า เออไอ้เจ้า skill นั้นเนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยเอาไว้ทำให้ทีหลังนั่นเองนะคะคุณผู้ชม อ่ะโอเคไปเดี๋ยวเรารีวิวในส่วนของ Stand ต่อไปกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชม โอเคทุกคนมาเรามารีวิวกันต่อเลยนั่นเองนะคะก่อนจะสุ่มได้นั่นเองก็คือในส่วนของ Magician Race แบบ Shiny นั่นเองในตัวของมันจะเป็นสีม่วงอย่างนี้เลยนะคะ โอเค ในส่วนของ Mastery ก็เหมือนกันเลยนั่นเองนะคะ นี่ประมาณนี้เลยเนาะเหมือนกันเลย โอเคนะคุณผู้ชมนี่ แปดเปอร์เซ็นต์ damage เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันเลยเนาะโอเค มารีวิวกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม ในส่วนของตัว Magician Race แบบ Shiny Skill E โอเค Skill R นะคะ อืม Skill G ครับผม อ่ะโอเค Skill Z ประมาณนี้นะเอาไปโดนตัวนู้นเฉยเลยเนาะ <laughs> โอเค Skill X ประมาณนี้เลย เอาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วค่ะจังหวะนี้ Skill V หน่อย อืมโอเค ป้องกันได้ค่ะโอเค กลับไปที่เดิมเนาะ โอเค ประมาณนี้เลยนะ เมื่อกี้ skill V ไม่โดนค่ะ แต่ว่าทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะสำหรับในส่วนของ skill V เพราะว่าไม่เหมือนกับ Magician Race แบบธรรมดาเลย โอเค ต่อไปเนี่ยจะเป็น skill สุดท้ายนั่นเองของ Stand ตัวสุดท้ายที่เราอยากยังไม่ได้ทำการรีวิวก็คือ The World แบบ Shiny นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคทุกคนอันนี้จะเป็นตัว Stand สุดท้ายของ Map World of Stand ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือ The World แบบ Shiny นั่นเอง โอเคสำหรับในส่วนของค่าตรงนี้ก็เหมือนกันเลยนะคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้เลยเนาะ โอเค มาเรามาทำการรีวิวกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม Skill E อืมประมาณนี้เลยนะ กดค้างไว้เนาะ Skill R นี่เน่ Skill G ครับผม นี่นี่ เออ โอเค ดูเลือดเท่ากันเดะอืม ต่อมาจะเป็น skill C นะคะคุณผู้ชม โอเค skill X หยุดเวลาครับผม เออ ต่อมาจะเป็น skill สุดท้ายก็คือ skill V แต่ละ cooldown ของมันเนาะ อ่ะโอเค ประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชม อ่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของการรีวิว Stand คร่าวๆทั้งหมด คือมันเป็นทั้งหมดของตอนนี้นะคะของทางแบบ World of Stand เนาะ นี่เน่เออ ซึ่งมันยังเป็นช่วง demo อยู่ก็สามารถมาเล่นกันได้นั่นเองนะคะ ก็ Stand ยังจะมีอยู่แค่ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยว อืม อุ้ยสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราน่ะกำลังจะพาบอกทุกคนนะคะว่าวิธีการฟาร์มแล้วก็ในส่วนของ quest เนี่ยต้องไปรับตรงไหนบ้างมี quest อะไรบ้างภายในแบบ World of Stand นะ โอเค ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของคลิปหน้าเนาะ อ่ะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย แล้วก็เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะทำการทิ้งลิงก์ช่องใหม่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้กันด้วยนะคุณผู้ชมลงคลิปทุกวันเช่นกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกๆท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม